มันเป็น feeling ที่เจอได้บ่อยเลยครับแบบนี้เนี่ย คือแบบ มันไม่อยากเล่นครับ แต่อยากจะมีคลิปลง คือตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเกมมันไม่น่าเล่นหรือว่าไม่น่ากลัวมัน มันน่ากลัวหรือว่าไม่น่าเล่นหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ คือแบบตอนนี้เนี่ย ลิ้นผมแม่งเป็นร้อนในอีกแล้ว แล้วมันแบบ ก็พูดไม่ชัดอ่ะ เมื่อกี้อัดไปแล้วก็มาอัดใหม่นะครับ คือเล่นไปสักพักเลยประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นาทีปุ๊บ ลบทิ้งแม่งหมดมาอัดใหม่อีกแล้วครับ Nightmare of the Snow ใน part ที่สอง ก็ถึงตรงที่เรากลับมาบ้านปุ๊บ บอกว่าจะไปอาบน้ำใช่ไหม แล้วห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ ชั้นล่างนี่ อ่า ทำเป็นไม่รู้อีก เล่นมาแล้วก็รู้ครับว่าห้องน้ำอยู่ไหน ตรงนี้ภาพเข้าไป ก็จะไปอาบน้ำมีห้องน้ำดูหรูหราครับ มีเครื่องซักผ้าด้วย แล้วทำไมโถส้วมมันอยู่ตรงเครื่องข้างเครื่องซักผ้าวะ ฮ่า ฉันหลบหนีมาจากเจ้าผีออนเลียวได้ ออนเลียวคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อืม อ่านหนังสือหน่อยดีกว่าจะได้ลืมทุกอย่าง ผมอาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขอโทษไปล่วงหน้าเลยนะครับ แต่จะพยายามพูดให้ช้าๆจะได้ออกเสียงได้ง่ายขึ้น ไม่รู้ว่าจะเสียงเบาหรือเปล่านะ sorry ไม่ต้องห่วงครับ ตอนอาบน้ำก็ต้องเจอพลังงานครับ ตามบทเกมทั่วไป เจอมาบ่อยแล้วหลายเกม อ้อ อือหือ ไม่รู้ว่ามีอะไรมาเข้าตาฉันอ่ะ อ้อ เจ็บเป็นบ้าเลย ไปส่องกระจกดูหน่อยดีกว่า ไปครับ ส่องกระจก อืม ดูสิ อ่ะ โอเค เอาออกแล้ว <laughs> เป็นการการขำที่น่าเกลียดมาก ฮะ ใครอ่ะ เอ๊ะ มีใครอยู่เหรอ อยู่ที่กระจกต่างหาก ที่กระจกเหรอ ฮะ เป็นอะไรไป ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะ เธอกลัวตัวเองในกระจกหรือไง เธอ เธอไม่ใช่ฉันน่ะ และทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ ดูสิ ฉันมีผมสีสีม่วง แล้วก็มีเสียงเหมือนกับเธอ มีลูกตาสีม่วงด้วย หุบปากอะ เธอไม่ใช่ฉันน่ะ เธอมันก็แค่ภาพสะท้อนในกระจกนะ อ๋อ งั้นเหรอ เพราะว่าฉันคือภาพสะท้อนของเธอ กระจกอะก็ทำตามหน้าที่ของมันนี่นะ ใช่ไหม งั้นจริงๆแล้วเธอก็คือ ใช่ ฉันคือเธอ แล้วเธอก็คือฉัน เธอรู้ไหมอะไรทำให้เราเราแตกต่างกัน เพราะว่าฉันน่ะคือตัวตนที่อยู่ภายในตัวของเธอ หมายความว่าเธอน่ะเป็นเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้น อะ หมายความว่าไงอ่ะ เปลือกนอกเหรอ ก็เธอน่ะเป็นเหมือนกับกรงที่มีไว้กักขังตัวฉันไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น แต่ว่า ไม่มีทางที่พวกเราสองคนน่ะจะ อยู่ในกรงเดียวกันได้ เธอหายไปแล้ว อ้าว และดนตรีแม่งก็อย่างเราขึ้นมา เมื่อกี้ภาพหลอนเหรอ เวียนหัวเอง เวียนหัวตาลาย ใช้ซีมาโลชั่นหน่อยมีไหม ยา ไม่เอาไม่กิน ไป แล้วก็จะมีคนมาหา อ่า เฮ้ยยูกิ เธอเจอโทรศัพท์ฉันหรือยังอ่ะ อ่า แน่นอน อ่ะ อย่าทำหายอีกนะ โอเคไหม โอเคแน่นอน ฉันสัญญาเลย เออ หล่อเหมือนเดิม ก็คืนโทรศัพท์ให้ไทงะคุงนะครับ ไทงะหรือไทกะดีอ่านไงดี ฮะ มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ ฮะ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อย่ามาโกหกฉันนะ เธอยิ้มแปลกๆนะ เราก็รู้จักกันมานานนะ ยูกิ ว่าไง มาเล่นไพ่กันหน่อยไหม ดูเอลอ่ะ อะ อะไรอ่ะ เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นซะหน่อยนะ ก็ถ้าเธอพูดอย่างนั้นล่ะก็ แล้วเจอกันที่ปาร์ตี้นะ บ๊ายบาย อือหือ แล้วมันก็เอาโทรศัพท์ไปอย่างง่ายดาย แล้วเราแม่งเอามาอย่างยากลำบากมากเลย เขาต้องหัวเราะเยาะฉันแน่เลยอ่ะ ถ้าฉันบอกเขาไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็ part ที่แล้วคงจำได้ใช่ไหมครับ ขนหัวลุกกันเลยทีเดียวที่แมนชั่นนั้น อืม ต้องลองไปเช็คกระเป๋าหน่อยแล้ว ไปเช็คกระเป๋าอีกรอบ ที่ห้อง แล้วบ้านมันเหมือนมีหมอกอ่ะ ดูดิ มีแบบหมอกปกคลุมอ่ะ ขาวๆหมดเลย อย่าไปใส่ใจครับ เราไปห้องเราดีกว่า ปึ๊บ ตอนนี้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นเกี่ยวกับคิริฮาระแมนชั่นได้ อ่า ก็ไอเรื่องค้นอันนี้มันจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับคิริฮาระแมนชั่นเลยครับ ผมลองค้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น อ่า save ก่อน มันจะมีเรื่องผีต่างๆ ซึ่งผมยังไม่อ่านตอนนี้นะครับ เพราะผมเจ็บลิ้น โอ้โห โอ้โห ไม่น่าทำเสียงตอแหล <laughs> เจ็บ เจ็บมาก อืม เช็คกระเป๋าดีกว่า จะว่าไปไปงานเลี้ยงเนี่ย ต้องเอากระเป๋าไปด้วยหมายความว่ามันจะนอนค้างเหรอ หรือว่าไปตั้งแคมป์หรือว่าอะไรงั้นปะ ท้ายที่สุดแล้วก็หาอะไรเกี่ยวกับแมนชั่นนั้นไม่เจอเลย ยังไม่ได้หาเลยเฮ้ย ฉันคิดว่าต้องลองเช็คอันนี้ดูอีกครั้งหนึ่ง เช็คกระเป๋า เดินทาง อืม เอาละทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ยูกิเพื่อนเธอมารอแล้วนะ อ่าจะเอาแล็ปท็อปไปด้วยไหมผมไม่รู้ว่าเอาแล็ปท็อปไปด้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องจะช่วยอะไรเราได้ไหมแต่เอาไปด้วยก็ดีครับ อืม เอาไปด้วยดีกว่าจะได้อัพโหลดอัพโหลดรูปรูปจากในงานได้โอเคหนูไปแล้วนะคุณแม่ อืมปะ สมัยนี้เขาใช้มือถืออัพโหลดรูปกันแล้วไม่ใช่เหรอใช้ทำไมแล็ปท็อป จบ chapter ศูนย์เย้ ประตูระเบียงผมปิดเองเมื่อกี้ได้ยินเสียงว่าไม่รู้ว่าไมค์จะอัดเสียงประตูปิดไหม <laughs> แม่งยังหลอนจบปุ๊บประตูปิดปั๊บปึ้งขึ้นมาอื แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ยูกิก็ไปที่โรงแรมเพื่อที่จะไปปาร์ตี้เลี้ยงส่งอัมรา เธอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นคือเหมือนพวกนี้จะเป็นเด็กเพิ่งจบนะครับเพราะว่ามีปาร์ตี้เลี้ยงส่งก็น่าจะเป็น เพิ่งเรียนจบอะใช่ไหม เสียงผมเบาหรือเปล่าไม่รู้นะ save ย้ำสองรอบเลยเป็นไง chapter หนึ่ง ค่ำคืนแห่งการลาจาก ว้าว อะไรเนี่ยพายุหิมะอีกแล้วเหรอ ต้องรีบไปหลบในโรงแรมแล้วก่อนจะหนาวตาย เหมือนคราวที่แล้วเลยอะที่มันพายุหิมะมาแล้วเราก็ไปหลบในศาลเจ้าแล้วก็เจอเจอเลย อือหือไปะเข้าไป อือหือ สำรวจครับว้าว โรงแรมนี้ดูหรูหราหรูหราเป็นบ้าเลยแต่ทำไม ไม่มีคนเท่าไหร่เลยเนี่ย อ้าวใครมาอ๋อ เฮ้ยยูกิดีใจที่เธอมานะ ไทกะคุง ทุกคนมาหรือยังอ่ะ ก็ไม่มีทุกคนหรอกนะทุกคนยังไม่มา คือเหมือนว่าจะการจราจรจะติดขัดเพราะว่ามีพายุหิมะไง แต่อย่างน้อยเธอก็มาแล้วนะและฉันด้วย แหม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 ดูซิว่าใครเนี่ยมาขัดขวางคู่รักของฉันคือแบบเรียกว่าไงมีเป็นกขคอ่ะ ฮะ เอา อ๋อศึกชิงผู้ชายแน่นอนเลย ไงสวัสดีที่รักเราไปเดินเล่นกันไหมอ่ะทิ้งไทกะไว้นี่เดี๋ยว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  เฮ้ยเธอพูดเรื่องอะไรคายาโกะ แล้วเธอต้องตอบตอบคำถามของฉันก่อนนะ โอ้ไม่นะเธอไม่ต้องตอบหรอกนะ ถ้าเธออยากจะยุ่งกับหล่อนละก็นะต้องข้ามศพฉันไปก่อนดูเหมือนคายาโกะเนี่ยจะบอกว่าเราเป็นคู่รักครับ <laughs> คู่วายว่ะคู่ยูริแล้วแบบไม่ให้ไทกะเข้าใกล้เรา เอาพระเจ้าเฮ้ย พวกเขาเอาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ ใจร้ายเป็นบ้าเลย หืมผู้ชายไม่ดีเลยอ่ะยายอ้วน อ๋อเธอมันตาบอดหรือไงเนี่ยฮะ อืม แล้วเธอหูหนวกหรือไงอ่ะไม่เข้าใจที่ฉันพูดหรือไง ฉันคิดว่าฉันต้องหยุดพวกเขาแล้วโอ้แบบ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  มีให้เลือกครับว่าจะหยุดไทกะหรือคายาโกะเอาแล้วไง เกมทำลายมิตรภาพนี่หว่าแต่ผมไม่สนับสนุนให้เราไปกับไทกะครับเพราะฉะนั้นเราสนับสนุนให้เขาจิ้นวายกัน ไปครับตัวผู้ไปหยุดตัวผู้ดีกว่าไทกะเออฉันไม่คิดว่าเธอจะเถียงชนะเขาหรอกนะ โอ้เธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอยูกิ อืมรู้ไหมว่าอะไรแต่โทษทีนะยูกินะอยู่ข้างฉันนะยอมรับซะด้วยนะไอ้งั่งเอ้ย เอ้ยบ้าเอ้ยยายแม่มดเธอพูดอะไรอ่ะ เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อโทรศัพท์เข้าอ่ะสงสัยธุรกิจพันล้านอือ เอ้ยสวัสดีไทกะโทษทีนะแต่พวกเราคงไปโรงแรมวันนี้ไม่ได้อะอืมบอกคนอื่นด้วยนะว่าใครก็ตามที่มาแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวพวกเราจะไปถึงพรุ่งนี้บายโอ้โห งานเลี้ยงจัดจัดวันนี้แล้วมาพรุ่งนี้นี่ เขาจะถือคติว่ามาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหม ก็เออฉันคิดว่า มีเพียงแค่พวกเราเลยนะที่มาวันนี้อ่ะ โอ้แย่จังเลยอ่ะ หวังว่าพายุหิมะจะจบลงเร็วแล้วเนี่ยฉันรอพวกเขาไม่ไหวหรอกนะเนี่ย งั้นลองไปดูรอบๆกันไหมอ่ะ เราอยู่ตรงนี้ไปนานๆก็ไม่ดีนะ ปะเธอยังถือกระเป๋าเดินทางอยู่ด้วยด้วยนี่นะใช่ไหม ให้เราช่วยนะ โอเคงั้นยูกิอ่าไปกันเลยโอเค คือเหมือนจะนอนค้างที่โรงแรมด้วยครับเพราะว่าเอากระเป๋าเดินทางมาด้วยใช่ไหม โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวละครครับซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้เป็นแฟนเกม Corpse Party ก็ตรงนี้แหละตรงนี้เลยครับ นี่ครับไปเช็คที่ยูกิ แม่งชื่อ Shinozaki ยูกิ <laughs> Shinozaki อายุมิ แต่หลายคนคงรู้จัก Corpse Party ใช่ไหมอ่า แล้วแบบ อายุสิบห้าปีเธอเนี่ยเป็นผู้ที่พบปรากฏการณ์ผีในเกมนี้ ตัวละครหลักเธอเป็นคนที่เรียบร้อยและขี้อายไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่เพราะว่าครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ค่อย เรียกว่าไงไม่ค่อยอนุญาตให้เธอออกไปข้างนอก เธอมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่เพียงแค่ไทกะแล้วก็คายาโกะครับ อืม เพราะว่าครอบครัวเขาก็สนิทกันเหมือนกับพี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายกันเลย ตั้งแต่เธอยังเด็กแล้วยูกิเนี่ยก็มักจะป่วยบ่อยๆและเพราะว่าเธอเป็นร่างกายอ่อนแอมากเลย ไทกะและคายาโกะก็มาเล่นกับเธอบ่อยๆตอนที่เธอป่วยมาเยี่ยมเธอบ่อยๆที่โรงเรียนเนี่ยเธอเป็นนักเรียนระดับท็อปเลยล่ะอืมได้คะแนนสูงตลอด นะครับ อื ม เหมือนว่ามีพลังงานบางอย่างเนี่ยบังคับให้เธอเจอกับเรื่องที่เลวร้ายในความทรงจำบางอย่างที่สูญหายไปแล้วก็ ช่วงเวลา นะครับ ดูมาดูกันว่าเธอจะ รอดไปจากฝันร้ายนี้ได้ไหม แปลไม่ค่อยตรงครับ แปลข้ามๆบ้าง ชื่อไทกะอาโซครับ อาอายุ สิบห้า ปี ก็เป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ อืม แล้วเขามีอะไรพิเศษเหรอ ก็ความพิเศษพิเศษของเขาก็คือขี้ขลาด <laughs> ซะงั้นน่ะ เขาเกิดมาในตระกูลคนรวยครับ ครอบครัวคนรวย แต่เพราะฉะนั้นแล้วพ่อเขาก็เลยสอนศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบ ตั้งแต่ยังเด็กก็คือใช้ดาบเป็นใช่ไหมอ๋อ เป็นนักดาบ อ่าเขาก็ชอบทำตัวเป็นพี่ชายของยูกินะครับ คอยดูแลยูกิมา อืม แล้วก็ชอบทะเลาะกับคายาโกะบ่อยๆ สำหรับฝันร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเขาเนี่ย เขาต้องปกป้องยูกิและก็คายาโกะให้ได้จากสิ่งที่เลวร้าย แต่ถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ยังไม่รู้ว่ามีอันตรายอยู่ใกล้ๆตัวเขา ไปครับ คายาโกะทำไมมายืนข้างคนนี้อ่ะ เฮ้ย คายาโกะ ชิมาซากิ อายุ สิบห้า ปีเท่ากันนะครับ ก็ อ่า โทโบยิฟ นี่คืออะไรวะ แป๊บนึง อ๋อ ก็จะไป search Google ไม่ต้อง search ละ tomboy ใช่ไหม tomboy ก็คือเธอเป็นทอมใช่ไหมอ๋อ เป็นคนที่อยากปกป้องยูกิมาก เหมือนกับพี่สาว คายาโกะก็เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญครับ ไม่กลัวต่อผีเลย อืม เธอเป็นคนที่เป็นห่วงยูกิที่สุดแล้วก็คือมีความกล้ามากกว่าไอ้ผู้ชายข้างๆนั่นอีกครับ ต้องอายเลย แม่งไปใส่กระโปรงซะ เออเขามักจะไปโรงเรียนด้วยกันเสมอจนผู้คนคิดว่าคายาโกะเป็นพี่สาวของยูกิจริงๆ สำหรับฝันร้ายที่จะมาถึงนี้ เธอต้องติดอยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย เธอจะสามารถช่วยยูกิจากความตายได้ไหม อืม มาคนสุดท้าย ผีจากคุริฮาระแมนชั่น อายุก็ไม่รู้ เป็นผีหลักในเกมนี้ ไม่รู้ว่า อ่า โอแปลไงวะเนี่ย เธอจะได้รู้เรื่องของเขาไปทีละทีละน้อยครับ อธิบายไม่ได้ ในเกมนี้ค่อยๆจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นเอง ไปะแมวน้อย ไปกันเถอะ ออกจากห้องแนะนำตัวละคร กลับมาสู่โลกที่สดใส ใช่หรือไม่ สดใสดิ อืม นี่ไง ว่าแล้ว อ้าว เย่โย โอ เย่ save ได้ อยากจบ part อะ <laughs> ยังไม่เจออะไรเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรเล่นต่อก็ได้ครับ ถึงจะเจ็บลิ้นนิดหน่อย ผมทนได้ ผมก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับ ขอกำลังใจจากมิตรรักแฟนเพลงหน่อยเร็ว <laughs> เล่นอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มันลงทะเบียนอยู่ใช่ปะอืม เช็คอิน เช็คอิน หมายความว่าให้เราโดนเดินสำรวจจนเจอเรื่องไม่ดีใช่ไหม จัดไป ไปหาเรื่องแป๊บ หาเรื่อง เฮ้ยชึบ ขึ้นไม่ได้ อ้าว ไปเช็คอินเหรอ เอ๊ะทางนี่เหรอ อ๋อ นึกว่าให้ไปเดินเดินซน ยินดีต้อนรับสู่ไซเคียวได โรงแรม โรงแรมไซเคียวได มีอะไรให้ผมให้ผมช่วยไหมครับ น้ำลายมาเต็ม เอาลิ้นไปวางแปลกๆหน่อยนะ น้ำลายมันก็พุ่งมา อ่า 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 ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ อืม เธอยังคงเป็นอย่างนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ยูกิ เหมือนจะขี้อายไม่กล้าพูด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อ่า อยากได้ห้องพักสำหรับสอง อืม แล้วคุณอยากได้เป็นเตียงคู่หรือว่าเตียง อ่า เรียกว่าไง สองเตียง เออ เตียงคู่สิ เอ้ย เดี๋ยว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  เอาไปสองห้องนอนแล้วกันนะ ได้โปรดเถอะ โอเค งั้นรอแป๊บนึงนะครับ จะเช็คอินให้ อ่า มันไม่ยากหรอกนะ อืม ไม่เห็นต้องอายเลยนี่นะ เธอขี้อายเกินไปแล้วอ่ะ ใช่นะ แต่ฉันก็ดีใจนะที่ได้เห็นเธอเนี่ย ค่อยๆเลิกขี้อายไปทีเล็กน้อยน้อย คือเรียกว่าไงดี กล้าเข้าสังคมมากขึ้นอะไรเงี้ย ขอบใจนะ อ่า ให้กำลังใจกัน ยังไงก็เถอะนะ แล้วทำไมถึงเลือกสองห้องนอนล่ะเนี่ย อ่า เพราะว่าก็ไม่ทำไมหรอกนะ ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเลือกเตียงคู่อะสิ หืม เธอกลัวฉันเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เก็บไว้เป็นความลับด้วย หืม เอ้า นี่กุญแจของเธอ อ่า อยู่ที่ชั้นหกนะ ห้องนอนอะ ไปครับ ได้หกศูนย์สามคีย์มา อ่า ไปที่ห้องของพวกเรากันเถอะนะ งั้นน่ะ เอ้ย แล้วพวกผู้หญิงจะไม่รอฉันหน่อยเหรอ ทำไมพวกเราต้องรอด้วยล่ะ อืม ไปกันเถอะนะยูกิ โทษทีนะไทงะคุง อ่า เอากระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วกันนะ โอเค งั้น เหมือนเราจะเลือกห้องอยู่กับคายาโกะสองคน เฮ้ยูกิ วะ ว่าไงเหรอ ไม่มีอะไรหรอกนะ เฮ้ย ห้องของพวกเราล่ะ อือหือ แล้วไม่ให้เห็นทางมาด้วย ว้าว ห้องมันสุดยอดไปเลยอ่ะ อืมฮึ เตียงคู่ อ้าว มันก็ติดกันแค่นี้เอง นึกว่าจะเป็นสองห้องนอนจริง แหม แทบรอไม่ไหวแล้วที่ต้องไปนอนที่ห้องที่หรูหราแบบนี้เนี่ย เป็นไงบ้างยูกิ อ่า มันสุดยอดไปเลย เตียงมันต้องนุ่มนิ่มมากแน่ๆเลย อ่า ก็น่าจะเป็นอย่างที่เธอเธอคิดนะ ฉันจะไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะมืดแล้วด้วยสิ โอเค งั้นฉันจะ คงหาอะไรทำว่างๆนะ ทำไมเธอถึงไม่ลองไปเดินเที่ยวชมโรงแรมอ่ะ โรงแรมน่าสนใจจะตายจริงไหมอ่า แน่นอน อืม เซฟอีกแล้ว โอ้โห หาเรื่องให้อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ ต้องเจออ่ะ ต้องเจออ่ะ ตอนนี้เราว่างแล้วครับ ไปทำอะไรก็ได้ครับ อืม แล้วค่อยกลับมาที่ห้องนอน อ่า อย่างแรกก็ต้องไปหาไทกะคุงก่อน แล้วก็ คิดว่าเขาอยู่ที่ห้องหกหนึ่งเก้า ที่กวนนายยะโด อืมเอาได้ตังค์ร้อยหนึ่งเอามีตังค์เลยฮะ ดีเว้ย มีแล็ปท็อปด้วยวางอยู่ตรงนี้ โอเค save ผมว่าคิดถูกนะที่เอาแล็ปท็อปมา ไปดีกว่า ไป เฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่ได้ ต้องแอบดูคายาโกะก่อน เอาไปดูไม่ได้เหรอ จะดูอ่ะ โอ้ เสียใจ อดเลย หกหนึ่งเก้าห้องไหนวะ อืม หกศูนย์สามของเรา หกหนึ่งเก้าเหรอ เอ๊ะ ดูเลขยังไงอ่ะ หกศูนย์ห้า แน่นอนล็อก หกหนึ่งเก้าเหรอ ต้องไปลึกๆเลยป่ะ อ๋อ อยู่ด้านหลังนู่นเลย โอ้โห โคตรกว้าง เดี๋ยวนี้ชั้นเดียวนะ ชั้นเดียวกว้างอย่างเงี้ย โอ้โห นี่ ห้องนี้ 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 เจอแล้ว เอาเข้าได้เลยฮะ ไม่ล็อกด้วยนาย โอ้โห มาหาเราที่ห้องมีอะไรเหรอ อยากจัดกับป่าไหมอ่ะ ยุกิ อะไรทำให้เธอมาที่นี่เนี่ย โอ้โห ว้าว อ๋อ เธออยู่คนเดียวในห้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลยนะไทกะ ก็นะ ห้องใหญ่ก็ มันก็ทำให้เหงาๆนะ แต่อย่างน้อยพรุ่งนี้ก็คงมีคนมาอยู่กับฉันแล้วอ๋อ อืม รูเมทเหรอ เลนใช่ไหมอ่ะ ชื่อเลน ใช่ อ๋อ เป็นคู่เกย์กันนะ อืม เหมือนว่าจะมีอะไรสักอย่างทำให้เขาเปลี่ยนใจยังไม่มาอะไรอย่างนี้ครับ แล้วพายุหิมะก็ตก คุราชินะเหรอ หมายถึงฮารุกะ คุราชินะที่อยู่ห้อง สาม เอ ใช่ไหม อืม อืม ก็อย่างที่ฉันคิดละมั้งนะ แล้วคายาโกะไม่ได้มากับเธอเหรอ ก็เอ่อเธอไปอาบน้ำมานะ เลยไม่ได้มาด้วย ยังไงก็เถอะ เดี๋ยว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 แปลว่าอะไรวะ อ๋อ แปลว่าทะเลาะครับ ทำไมเธอสองคนชอบทะเลาะกันตลอดเลยอ่ะ ก็ เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่เขาบอกว่ายิ่งทะเลาะก็ยิ่งจะรักกันไม่ใช่หรือไงอ่ะเออ <laughs> เป็นอย่างนั้นก็ดีนะนี่เหมือนในหนังเลยอ่ะ แต่ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ ยูกิเธออยู่ไหนอ่ะ โอ้พระเจ้าถ้าถ้าถ้าเขาเจอเราอย่างนี้แล้วก็ อืมฉันคิดว่าต้องทิ้งเธอไว้อย่างนี้แล้วนะ เออช่วยไม่ได้นะกังคงงั้นน่ะเจอกันนะ คือกลัวว่าจะทะเลาะกันอีกถ้าเห็น <laughs> ไปอยู่ห้องของไอกะ เธออยู่นี่นี่เองอ่ะอ๋อเดินไปทั่วเลยเนี่ย อ่า ก็นะ เธอเป็นคนบอกให้ฉันมาเดินเที่ยวชมโรงแรมไม่ใช่เหรอ โอ้ใช่แต่เธอรู้ไหมว่าไทกะอยู่ห้องไหนอ่ะ ห้องหกหนึ่งเก้าไง หกหนึ่งเก้าเหรอเอ๊ะ อ่า เขาคงไม่ได้เล่นสนุกอะไรใช่ไหม อ่าไม่รู้อ่ะ งั้นเยี่ยมเลยอืมกลับไปที่ห้องของเราเถอะ แล้วเจอกันนะยูกิอ้าว ทำไมไม่เดินกลับไปด้วยกันทำไมให้ไปคนเดียว อ่าฉันคิดว่าบางทีไอคายาโกะเนี่ยก็คงเป็นห่วงฉันนะแต่ทำไมต้องขนาดนั้นด้วยวะอ่า ไม่รู้กลับไปห้องดีกว่า จะให้เดินไปเองทำไมมันต้องมีอะไรแน่นอนเลยนั่นไงเล่าอ้าวไม่มีแฮะ อ้าวทำไมเดินช้า เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีลิฟต์ด้วย ห้องอะไรอ่ะ หกศูนย์สามป่ะจำไม่ผิด ใช่ด้วยฮะ มาแล้ว โรงแรมนี้เป็นไงบ้างยูกิ อ่าก็เจ๋งดีอ่ะยังไม่ได้เดินดูเลย ฉันคิดว่าถ้าพวกเราโชคดีเนี่ยอ่า อ่าโชคดีที่ได้อยู่โรงแรมแบบนี้ โทษครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ เอาไว้ต่อ part หน้าได้ไหมครับ part นี้อาจจะยังไม่เจอผีแต่ก็ดำเนินเรื่องมาพอสมควรแล้วอ่ะไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าครับบ๊ายบาย ผมแสบลิ้นลิ้นจริงๆอ่ะ sorry ครับ sorry ขอบคุณทุกคนที่รับชมเช่นเคยครับ